สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ สถาบันส่งเสริมและพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ มั่นใจการพัฒนาศักยภาพบรรณารักษ์เพื่อพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ จะส่งเสริมการเรียนรู้สู่ประชาชนได้ทั่วถึง ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ติดตามรายงานกับคุณดารณีโตรื่นค่ะ
ว่าที่ร้อยเอกดรอาสิทธิ์เชยกลิ่น ผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมและพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้หรือสพรได้กล่าวว่า กรมส่งเสริมการเรียนรู้จัดอบรมบรรณารักษ์ในสังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ให้มีความรู้ความเข้าใจถึงหน้าที่บทบาทของบรรณารักษ์ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านควบคู่ไปกับทักษะที่จำเป็นในการพัฒนานวัตกรรมที่จะส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ตามนโยบายของอธิบดีสกร ซึ่งที่ผ่านมาได้ทำต่อเนื่องมาทุกปีโดยเห็นว่าการเรียนรู้เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับบรรณารักษ์เนื่องจากปัจจุบันการเปลี่ยนของเทคโนโลยีเป็นไปอย่างรวดเร็วดังนั้นบรรณารักษ์ก็จำเป็นที่จะต้องพัฒนาศักยภาพบนพื้นฐานตามความเปลี่ยนผ่านให้ทัน สำหรับการอบรมดังกล่าวมีการอบรมทั้งแบบออนไซต์และออนไลน์เพื่อที่จะให้บริการกับประชาชนนักเรียนนักศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทางด้านผู้อำนวยการสพรได้กล่าวเพิ่มเติมว่าทางกรมส่งเสริมการเรียนรู้มีต้นทุนทางสังคมต้นทุนทางวัฒนธรรมค่อนข้างสูงนอกจากนี้ในห้องสมุดในสังกัดสกรมีทั้งภูมิปัญญาที่เป็นแหล่งเรียนรู้ได้เป็นอย่างดี ดังนั้นการพัฒนาศักยภาพบรรณารักษ์ดังกล่าวเพื่อให้มีความพร้อมในการจัดการเรียนรู้ตามบทบาทในพรบส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ในเรื่องขององค์ความรู้เนี่ยมันต้องพัฒนาตลอดเวลานะเพราะฉะนั้นหยุดนิ่งไม่ได้หยุดนิ่งไม่ได้ทีเดียวแล้วเนี่ยโครงการในการที่ยิ่งเกิดขึ้นนะครับบนพื้นฐานของของการเรียนรู้และความเปลี่ยนแปลงแล้วก็การเปลี่ยนถ่ายของทรัพยากรต่างๆเราพร้อมทั้งอย่างที่ผมบอกไปแล้วต้นทุนอันแรกคือในเรื่องของต้นทุนสังคมอันที่สองคือต้นทุนทางวัฒนธรรมอันที่สามก็คือในเรื่องของ wisdom capital คือเรื่องของภูมิปัญญา องค์ความรู้ต่างๆภูมิปัญญาต่างๆเนี่ยผมว่าเราพร้อมก็ต้องพร้อมทีเดียวนะฮะ เราจะเห็นว่าห้องสมุดแต่ละแห่งเนี่ยเรามีภูมิปัญญามาให้ความรู้นะมีการแลกเปลี่ยนกันนะฮะ อันที่สี่เนี่ยในเรื่องของ เรื่องของคือเราเราอันนี้สำคัญที่สุดก็ถ้าไม่มีสิ่งนี้รับรอง กิจกรรมไม่เกิดเลยครับในเรื่องของ human capital ในเรื่องของต้นทุนทางทางมนุษย์หรือต้นทุนทางคนเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคนของเราเองนะครับคนของเราเองแล้วก็ ผู้รับบริการภาคีทุกอย่างนะครับที่ที่ที่เป็น ตัวบุคคลซึ่งมีสิ่งมีชีวิตเนี่ย เหล่านี้จะช่วยผลักดันและขับเคลื่อน แล้วก็ท่านอธิบดีท่านก็มอบนโยบายชัดเจนนะครับ ว่างานอัธยาศัยเนี่ยถือว่าเป็นงานหลักงานหนึ่งนะครับของ ของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ทีเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ก็ความหวังนะฮะของพวกเราเนี่ยก็อยู่ที่ นี่แหละนักรบที่เราได้ได้ ได้เรียกว่าได้เพิ่มศักยภาพติดอาวุธทางปัญญาให้กับน้องๆทั้งสามรุ่นนะครับ
การอบรมในครั้งนี้นะคะ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายนะคะ เราได้รับองค์ความรู้ มากมายเลยนะคะ ตั้งแต่กระบวนการดำเนินการในการจัดกิจกรรมห้องสมุดประชาชนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอ่านอ่านมนุษย์ ห้องสมุดมนุษย์ ตลอดการเขียนแผนพัฒนาบุคคล กิจกรรมที่ทำ นำไปใช้กับผู้เรียนนะคะ รู้สึกประทับใจมากค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เราได้เรียนรู้ในการพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ ไปใช้กับห้องสมุดประชาชนค่ะ ยิ่งในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ คือเราจะได้นำ นวัตกรรมที่เป็น innovation ใหม่ๆ เอาไปใช้พัฒนากับผู้เรียนในในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
ได้ประสบการณ์ใหม่ๆ เยอะมากเลยค่ะ ได้เรียนรู้ในเรื่องของการสร้างนวัตกรรม และการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่สามารถนำไปใช้บูรณาการในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับนักศึกษาและประชาชนในพื้นที่ ในทั้งจังหวัดพัทลุงและก็ในอำเภอบางแก้วของ ที่ได้รับปฏิบัติงานอยู่นะคะ ให้ประชาชนนะคะได้เข้าถึงนวัตกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายและมีความทันสมัย และก็ได้เรียนรู้ ในการเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้หลายช่องทาง แล้วก็เกิดประโยชน์กับประชาชนในพื้นที่ค่ะ ในหัวข้อที่อบรมใน สาม วันนี้นะคะ ในหัวข้อที่ประทับใจก็คือในหัวข้อในเรื่องของห้องสมุดมนุษย์ค่ะ ก็คือในเรื่องของห้องสมุดมนุษย์นะคะ เราได้เรียนรู้เรื่อง บุคคลเรื่องประชากรในพื้นที่นะคะ ว่าเขามีความต้องการในเรื่องอะไรนะคะ แล้วก็ได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ว่าคนในพื้นที่เรามีความต้องการอะไรและเขาอยากจะเรียนรู้อะไร และเราได้เปิดพื้นที่แห่งการเรียนรู้ให้คนเหล่านั้นได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันค่ะ